ว่าสิมาทายเดี๋ยวมา
สวัสดีสวัสดีแมวล่า อันนี้บอลแมวล่าครับ คนล่า ไปอีกแล้วขั้นหนึ่งครับนี่ขั้นที่สอง ขั้นที่สองของพี่ยงยุทธนะครับ เมื่อนี้สิดึงอันนี้เรื่องสิมัดสุขั้นขั้นรถ20 กว่าขั้น เอาแล้วเอาแล้วห้องงานเขาแล้ว บรรยากาศ น้ำมือเศร้านะครับ ขึ้นได้ขั้นหนึ่งขั้นแรกแล้วครับขั้นที่สอง เอาโซเฟอร์วางไหนโซเฟอร์ ฝนตกมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง พยาบาลผู้กำกับ นี่คือผู้กำกับครับเนี่ย
มาจากไหนโชเฟอร์โชเฟอร์ขึ้นไป
โชเฟอร์
โอ้ย หาคนเลย
ซ้อมเนี่ยซ้อมเนี่ยซ้อมเนี่ย
เอา
เขาขึ้นคิ้วขึ้นนาไว้เนาะ
เอาห้อมบาทเนี่ย
เอาเรื่องเต้นเต้นเอาอย่าไปห้องเขาแล้วไปกล้วยพอดีแล้วอย่าไปห้องเขาแล้วเอาเรื่องเต้นเรื่องเต้น
เอาสิก้อนจะยับรถลือเต้นก้อนไหนบ่เนี่ย
เออเลือเต้นก้อนดีกว่าว่ะผมมีบริการซอยนี่
ซ้ำบ่มีเวียก
ให้มันจบเกมกันไปเลยเนี่ย
เอาเต้นก้อนเอาเต้นก้อน แม่น พี่น้องเอ้ย
เอามันจะไม่หมองดูแล้วเปล่า ตอนนี้รถขึ้นรถแล้วเยอะ
มาจังได
สั่งเด้อสั่ง
มาแล้วนะ
มาจังได
อะไรมาล่ะฝนมา
มาแล้วฝนน่ะ
น้อมเปียกเอาเข้ามามันสิเปียกสิ่งต่อไป เอามาครับมา ไปสองชุดแล้วละมัน ย่านรองเท้าพยายามอย่าใส่รองเท้าก็ได้ดอกกันมันมึนเพราะว่ามันอยู่ห้องรองเท้ากำลังมันอยู่ลดลง คันใส่ขีบกะเพราะเป็นยังน้องอ่ะแต่ว่าก็มาสุดเดียว
เอาใจ
พร้อมกันเดียวเด้ มา
ไปไปไป
คันมันตั้งลำในเราก็จ้างเวียงเลยหยุดไปก่อนขึ้นนู่นเลย คันมันตั้งจริงจวดมาเดียวห้องนั่นดีว่า ห้อง คู่กันนั้น ว่าจังไหน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ว่าบึ้น
อ้าวครับขอบคุณกำลังใจนะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจ
เอาเลย
โอ้ลมเลยโอ้อย่าเตียงอย่าเตียง จมเป๊บเลย บาทเดียวขวกเลย มันเป็นบวกด้วยนี่ โอ้ยยังได้ระบาด รถไถไทยบ้านเขาจะกูบ่มา ฮะ โอ้ยแบบนี้หนักดิเนี่ย โอ้คันไหนคือไม่มีคนไปอยู่ซอยแล้ว เอาเหยียบกระโปรง แม่นพี่น้องงานเขา
โอ้ยน้องไปถอยหลังอยู่คนเดียว
ซุมือเจองานซุมือเจองานยกแต่มื้อนี้เจองานเข็น
เอารถโค้กันเอามา เขาว่ารถคันนั้นต้องให้ไม่ยี่หนุ่ยรถกันมันจะมาไง
ไม่ยังหนุ่ยลงมาล่ะ
มันหนักแม่ครัว โอ้ยแต่แม่ครัวก็ทำรถสามล้อเนาะ เอามาหนึ่งสองเปิดบ่ต้องให้ปล่อยแห้งคนดึงกันมาคนดึงกันมา
เอา
คนดึงกันมาคนดึงกันมา
อันนี้
คนดึงกันไปฮะ ไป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 จอดเลย
ไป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  ไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นแรงเร็วเนี่ยเอาผู้ใดขี่มันผู้ใดขี่นั่น เออบักไหน โอ้ยมันเอาเปรียบหมู่เนาะบักไหนนั่นน่ะ โอ้ย เขาบอกไปอยู่มันได้แขนไหม โอ้ย เฮ้ยมันคือหัวดีแต่เขาบอกไปอยู่มันคือไม่แขน เออแล้วพอท่านรถดิ โอ้ยโอ้ขึ้นยาก โอ้ขึ้นยากน้ำรถไอ้ยุดนี่วะอาการนี่อาการนี่ อาการหัวหมูบนี่
มารถจานไพ่รถจานไพ่เอาไปฟังไก่คือเขามา
รถพญพจน์ต้องให้กระเทยมาอยู่อย่างเดียว เพราะว่ามันกินเขาอยู่นี่หมดทุกคน เอาอีหลีรถเจ้าบ่ต้องให้ผู้อื่นมาอยู่ให้กระเทย
เอาถอยหลัง
บ่ต้องไปแล้วสิขายต่อบ่ต้องไปแล้วสิขายรถขายอยู่นี่ผู้เดียวเดียวรถ
เอาเข้าข้างครับเข้าข้างเอาดึงอย่าเผา ดึงสเตย์อยู่ ส่งสัญญาเด้ออย่าเผาเด้อเดี๋ยว บอกจังไหน บอกจังไหนมานาอีกก็ได้ประมาณ3 คนเข้าข้างพร้อม เอา เดี๋ยว
เดี๋ยวปิดท้ายกัน
คือเห่าแต่
คือเห่าแท้ไว้อ้วนเจ้า
ไงมงคลสตูดิโอ เดี๋ยวแป๊บ
ผู้ใดเป็นโซเฟอร์
โอ้ย
ผู้ใดเป็นโซเฟอร์ นี่ตีโซเฟอร์ โอ้แล้วพ่อเปิดเลยไหม เดี๋ยว โอ้ เอามือนี่อยู่ว่ะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวถ่ายยังเดียวอยู่เดี๋ยว
โอ้ฝนตกอีกแล้ว ขอห่ม
มาจังไหน มัดเชือกอยู่เดี๋ยวข้ามัดเชือกอยู่
เอาไว้ ตกอีกแล้ว อ๋อคนนี่ทักก็รถไถ โอ้สุดยอดเลยครับ พอแล้วทีมงานน่ะ สุดยอด ดึงลงหัวลอกขึ้นนี่บ่ธรรมดาเด้อคนนี่ ด้วยแรงร่วมใจกันเนาะครับเนาะด้วยร่วมมือร่วมแรง
เอาของ เข้าห้องใช่ไหม
เอา ก็ยังไม่เนาะ แต่ตัวผัวตากฝนเนาะ
ว้ายที่ก็ว่ากันว่าด้านจังไหน มาซอยเขาเฮ็ดงานจ้ะ
ไปทางสองทางเลยบ่ได้นะ
มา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 พอดีละมั่งเต้นบ่นี่มันยังบ่มีเฮ็ด
โอ้ยรถขึ้นหมดแล้วอย่าลืมเอิ้นมาม่านเต้นซอยเด้อจะว่าอะไร สองสามคนมาเลย
ไอ้มั่งเต้นนี่ก็ ยันบ่มีหมู่ยันพี่หรอ
ว่าแล้ว
มาได้เกียร์กันแล้วมั้งเนี่ยแล้วไป ไปรถไปยี่ตูขึ้นไป
รถบอสเป็นอะไรรถบอสรถบอสเป็นอะไร
เละพวกหน้าก็ต้อง
รถไฟคมหมดละ
เดี๋ยวไปห้องอยู่กันนะครับ
ไปเอารถ
ไป
คันนั้นมันบ่ได้เคียงหยังนี่ล่ะคันดำกันน่ะ คันดำบ่ได้เคียงหยัง บ่เคียงคือคันดำออกได้มันสิมานี่คันว่างเต้นแล้วก็กระจอกไปนี่ บ่ได้ยากดอกคันดำ ออกไสก็ได้ออกไสก็ได้เบิ่งแล้วเบิ่งสถานการณ์บ่ติดดอกคันดำ มันง่อยอยู่สูงอยู่ มีจังหวะแล้ว เนี่ยข่อยขึ้นยากน้ำคันนี่คันเดียวนี่เดียวนี่หัวหมูบเนี่ยคันเนี่ย
คันหนาทำเจ๊
นี่แหละคันหนาหมูบแล้วขึ้นยากรถนี่ ควักเอาไผ
คนเอาตัวรอด แค่เอาตัวรอดจากของ ที่มูรถมา เขาหลอกของกับว่าทำงานไหนถอยดักมายาวๆก็ได้จังดึงไปคันยิงขึ้นไปอัน
เราจะไปห้องหันซื้อ
พวงคันไหน
บอยสิว่าให้ฟังไอ้นั่นจอดลอยดิ
ตัวรอด
ไอ้อยู่มุมนั่นจอดลอยเพราะว่าขันเลิกปุ๊บไปเลยดิ ไอ้นั่น บัดนี้จังบ่แม่นจะไปจอดลอยอยู่ไม่ได้บวกบัดนี้
เอาคันเงียบเอารถลงสูงเลยเอารถทำงานก่อนต้องเอารถทำงานก่อน
เอารถไปยี่ตัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อ ให้ทีมงานเฮาได้ รอดปลอดภัยเด็กไปล่ำมือแรงอยู่บ้านไผ่เนาะครับพี่น้อง ที่บ่ทันงานเพิ่น แรงอยู่บ้านเก่าน้อยอำเภอบ้านไผ่เนาะครับพี่น้องจังหวัดขอนแก่น แต่ว่ารถยัง
เอารถมายังไงก่อนว่าซั่น
โอ้ยทีมงานเข้มแข็ง
เอารถคันนั้นขึ้นมามั่งเต้นไส้ปะเนี่ย
เอาเงียบแล้วบัดนี้เอาไปยกนึงไปหัวได้ไป
อันพยายามเจ้าไปน้ำเขาอยู่ของเทียบ่
อยู่ครับ
ฮะ
ก็ยิ้มอยู่หันล่ะ
เตี้ย
มาเสียงตัวละของว่า
พ่อใหญ่ยิ้มก็ไม่ได้ยิ้มอยู่หันล่ะ
อยู่ครับ
เมียไปค่าเด็กทหาร
โอ้เมียฮะ
เมียไปยิ้มค่าเด็กทหารสามคนวัน
เอาจะแดงมาท่าน
เมียเราไป
เกณฑ์ทหารเนาะ
เอาเมียได้ไปเกณฑ์ทหารนั่นนี่
โอ้ครบรอบเนาะ
เอา
เกณฑ์ทหารกลับมาสามคนวัน
โอ้ย
บ่ถือคนเดียว
ถือคนมา
จากวันนั้นมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เฉพาะก็เห็นเล่าอันแบกอันถุงยังก่อถุงชุดอยู่หมู่บ้านสามมือ
มาหมู่บ้านนี่มาหมู่บ้านนี่
เตี้ยเตี้ย อ้าวเมียพยายามไปเกณฑ์ทหารเนาะครับ บ่ถือใครแน่บ่ถือ โอ้ขอกำลังใจได้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไหลหนึ่งแค่เด้อ หัวหน้าใหญ่กับบ่ได้นอนสอดแจ้งห้องก็นอนว่างั้นนี่
วันนี้เจ้าอย่าไปพุ่นยังจะมาไกลไฟไป
อันหยังย่านโคโรนาหรือย่านหยังหรือย่านโควิด
ยันไข่โมเวฟ
โอ้ย่านไมโครเวฟ
ไม่โควิด
โอ้ย่านไมโครเวฟยายเราย่านติดไมโครเวฟน้ำผมเนาะครับ ข่อยยับไปใส่ข่อยออกว่าได้เพราะว่ามันฝนตก
ยันไม่โควิดเจ้า
โอ้ โอ้ยฝนก็ได้จะมาเติมอีกทีนึงแค่ที่สิไปแล้วก็แล้วก็ใคร โอ้นี่แหละครับเป็นห่วงก็คือรถคันนี้เนาะครับนี่ รถขนนี่ เพราะว่าหน้ามันจมนี่ครับพี่น้อง ขนาดจมนี่ขึ้นยากรถนะหัวซัก ขอบคุณครับทุกกำลังใจ ขอบคุณ พี่น้องขอบคุณเยซี่ทุกท่านที่ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา รถแต่ละคันมีแต่รถคันน้อยๆเนาะครับ เศร้าตกตื่นเทวดาเอ้ยให้ลูกให้หลาน ได้ไป เฮ็ดงานต่ออีกโอ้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 
ไปไม่ติด
โอ้ย สู้คนบ่ได้เนาะครับ สู้คนบ่ได้อีหลีพี่น้อง คนนี่เก่งอีหลีว่ะ สุดยอดด้วยความร่วมมือร่วมใจของทีมงานนะครับ ด้วยความร่วมมือ ด้วยความร่วมใจ อีหยังมันก็ผ่าฟันอุปสรรคได้ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง คนหลายสู้ได้หมด ขอบคุณครับทุกกำลังใจเด้อ ให้กำลังใจหน่อย มาแล้วเด้อ โอ้ ขึ้นเด้อ ไปเด้อ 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 ย่าพ่อปู่ ย่าพ่อปู่เอ้ย ไป โอ้ย ไปเด้อย่าพ่อปู่เอ้ย ไป ไป โอ้ เก่งแท้ทีมงานเฮา อ้าว สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ไปรถลุงตู่ครับ รถลุงตู่ ไม่งั้นงบประมาณไม่ออกนะครับ รัฐบาลชุดนี้ลุงตู่ ไปเอารถลุงตู่ลงก่อน
เอาหน่อย แข่งกีฬาสีนั่นนี่ ร้อยว่ายังไงเนาะ เซเว่นเนาะ
เอาเตรียมเซเว่นไปเลย เตรียมเลย คนละขวดเลย เตรียมมาเลย
เอาเลยครับ เซเว่น เซเว่นเลย เซเว่นเลย เขาเซเว่นเลย เขาเซเว่นเลย เอาเลย เลย เขาเซเว่นไม่หน่อย มีหยังกินให้เบิดเลยหั่นน่ะ ผู้ใหญ่บ้านอนุมัติแล้ว บ่ต้องห่วง จัดการเลย ปิดฤดูกาล เอาเลย เอาเลย มีหยังอยู่ร้านเซเว่นน่ะ รถไถคันเมื่อคืนคือแล่นมาเบิ่งเฮาอยู่ เพิ่นคือแล่นหนี โอ้ คันนั้นรถปั่นเด้ คันนั้นรถปั่นเด้ เอาคันใดพอออกได้ก็ออกนะครับพี่น้อง
ถอย ถอย แก้ว กระเจ้าสิถอยนะ
รถคันนี้เป็นรถที่สำคัญที่สุดครับ เพราะว่าเป็นรถลุงตู่นะครับ รถลุงตู่ครับคันนี้ เอา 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 คือเบรก คือเบรกไปยัง เบรกเฮ็ดหยัง คือบ่ล่วงไปเลย ถอยอีก ถอยอีก ถอยอีกจักหน่อย เอาอีก ถอยไปแหม ล้อหน้ามันจมแหม รถสิเดินหน้า สูไปยังดึงไว้เดี๋ยวนี้ โอ้ย สะพอมันบ่ไป รถเดินหน้า ผู้ทางหลังดึงไว้ มันก็บ่ไปแล้ว สะพอรถพ่อใหญ่ตู่บ่ไป เขาดึงไว้ทางหลังนะครับ ดึงสามคนก็อยู่ กระหม่อมบางอย่าออกไป เออ ไป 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 อำนาจ บอสนาด
โอ้ อัดฉีดขนาดมาทุกตัว
จารย์ลอยมาอยู่แห้งหมู่เลย ถามมึง ถามมึง ถามมึง
มายังนี่ มายัง
ไม่ ฮะ มาอยู่เอาแห้งหมู่ มาอยู่เอาแห้งหมู่
ใส่ข่อยเด้ ใส่ข่อยเด้ ใส่ข่อยเด้
เมื่อรถคาเราจะทำยังไง ฮะ รถคาเราจะทำยังไง
ว่า
เอาคนขอแห้ง เอาคนขอเกินหลายคนกันเดียว คนขอแห้งไปซอยกันนั่นเองกันเดียว มันจะบาดได้ครับ นั่นล่ะ ไปน่ะ เราสิเมีย ว่าเมียเราหยอกลูก
ผลออกได้ที
เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ร้านเซเว่นไม่หน่อยเกลี้ยงตับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทีมงานเฮา ถ้าปานนั้นยังไปอยู่ให้อีกทีมงานหนึ่งเนาะครับพุ่น ทีมงานไอ้เครื่องเสียงเจียงไฟคือกัน ไฟประดับพุ่นน่ะ ด้วยน้ำใจดีเนาะครับ คนไทยช่วยกันเนาะครับพุ่นน่ะ คนไทยไม่ทิ้งกันเห็นบ่พุ่นน่ะ ทีมงานสาวน้อยไปใส่ สุดยอดวะครับ สุดยอดวะ สุดยอดเลย
เดี๋ยวหารถตู้ดำ
รถตู้ดำไม่ใช่ปัญหาครับ งอยอยู่สูงอยู่
ไปขึ้นไปทางห้อง เดี๋ยวยกเส้นหลังนี่ออก
สุดยอดเลยครับ ทีมงานสาวน้อยหัวใจหล่อมาก ขนาดยังไปช่วยเหลือของทีมงานเนาะครับเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด เอาบ้านร้านนั่นหน่อย เปิดฟรีเซเว่น เปิดฟรีมื้อนี้ เอาเลย ไม่หยังกินไป อยากหยังก็กินเอา สวัสดีครับ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่โคราชเนาะครับ มื้อนี้อยู่โคราช อยู่วัดพระธาตุโปร่งดินสอ เมื่อคืนเล่นๆ หยุดๆ นะครับ แล้วก็มาเล่นอีกช่วงเช้า ช่วงไอ้ตี 3 ครึ่ง แล้วก็มาเลิกก็ตี 4 กว่า หัวหน้าสลบเนาะครับ หัวหน้าเพิ่งจะเข้าไปนอนว่างั้น
เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไร เพื่อนรถคันอื่น
ยกมาแล้ว ลืมเอาบ่ไหวดิ ว่าเต้นเพิ่น โอ้ สุดยอด สุดยอด ขอบคุณทีมงานมากๆ นี่ยังกระสูคนหลายไปเลยนะครับเนาะ ทีมงานสาวน้อยนี่สุดยอดแล้วครับ
สาวเฒ่า
เอา เดี๋ยว มาเฮ็ดหยังนี่
ไปซุกรถ
ฮะ
ซุกรถ
แม่นบ่
คันแล้ว
แม่นบ่
หลายคันแล้ว
คันแล้วผู้หญิงอ่ะ
ติ
แม่น ทั้งแบกไม้แบกเหล็กทั้งมันอยู่รถ
แม่ญิงก็บ่ได้ยกเว้น
หมู่เจ้าคือเก่งเนี่ย
แม่ญิงก็บ่ได้ยกเว้น แม่ญิงก็ยก
บ่ ยามอยู่รถก็จะ
มีแม่ญิงสอง
ยามอยู่รถก็จะแปลงร่างเป็นผู้ชายค่ะ
นี่มันรถดำข่อยพะนะ
รถดำเจ้า เจ้าเตรียมตัวอยู่
บ่ได้อยู่มั้งรถข่อย ไปรถ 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 ไปเอาคันอื่นก่อน ไปเอาคันอื่นก่อนรถ ไปเอาคันอื่นก่อน ไปเอาคันอื่นก่อนรถ มอง มอง เอาปลั๊กไฟมา มอง
8865
มอง มอง เอาปลั๊ก
กรุณาเคลื่อนรถท่าน
โชเฟอร์อยู่แบบ
ผู้ใด
มอง เอาปลั๊กไฟมานี่ มอง
ผู้ใด ผู้ใดโชเฟอร์
โชเฟอร์นอนอยู่ในรถ โชเฟอร์นอนอยู่ในรถ
โอ้ย
โชเฟอร์นอนอยู่ในรถ
รถแก้เสบียงด้วยนี่ เอาหัวคิ้วขึ้นนั่นแล้วอ่ะ